วันนี้หนูจะไปประกวดนางนพมาศนะคะ ต้องตื่นตี 4เลยนะคะ
ตื่นมาทำอะไรคะ
ตื่นมาแต่งหน้าค่ะ
ใครแต่งให้คะเนี่ย
แม่ค่ะ
นี่กำลังทำอะไรเนี่ย
แต่งหน้าอยู่ยังไงคะ
โอ้นี่ทำอะไรคะปัดขนตาเหรอ
ไม่ค่ะ
ง่วงนอนไหมคะเนี่ยตอนตื่นมาเนี่ย
ไม่ค่ะ
โอ้ยิ้มสวยเชียว ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ต่อไปทำผมโอ้ผมก็สวยแล้วก็แต่งชุดใช่ไหมคะ
ผมปลอมค่ะ แล้วก็แต่งชุดค่ะ
ครับผม ชอบไหมคะเนี่ยหัวแต่งแล้วเนี่ย
ชอบค่ะ
พอแต่งเสร็จแล้วเตรียมตัวติดต่างหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไปขึ้นรถตู้ค่ะ
คุณครูมารับขึ้นรถตู้โรงเรียนไปแล้วประกวดนางนพมาศ หนูน้อยนพมาศ
บาย นี่หนูก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้เพื่อนๆค่ะ อันนี้หนูค่ะ ส่วนอันนี้ก็เพื่อนๆรวมห้องทุกคนค่ะ อันนี้คือหนูค่ะ ขึ้นเวทีประกวดนางนพมาศค่ะ ก็ถามชื่อแล้วก็ความสามารถพิเศษแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ปีนี้หนูไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปีหน้ามาแข่งอีก
เก่งมากค่ะ Give me five.